เมื่อ สาม ปีก่อน หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมีโอกาสได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ร่วมกับตำบลห้องน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด คว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และรางวัลตำบลเข้มแข็งระดับดีเลิศของจังหวัดร้อยเอ็ด ในปีถัดมา ในบทบาทของพัฒนากรผู้ประสานงานตำบล
แต่มาวันนี้
ในบทบาทของครูกอที่จังหวัดอำนาจเจริญ ผมได้ร่วมกับผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ทำให้ผมนึกถึงปรัชญาของกรมการพัฒนาชุมชนที่ว่า คนทุกคนมีศักดิ์ศรีมีศักยภาพ สามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับโอกาส
ซึ่งตำบลหนองแก้วทำให้ผมเห็นแล้วว่าพื้นที่แห่งนี้สามารถพัฒนาจนตำบลเกิดความเข้มแข็ง ที่มีทั้งความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผมว่าเขาเหมาะสมครับ เหมาะสมกับรางวัลสุดยอดผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับดีเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ